นั่นนะ ปลาเป้ายักษ์นะครับทุกคนนั่นนะ ตัวนี้ตัวใหญ่เกินนะครับทุกคนครับ ติดมาสองตัวนะครับตัวใหญ่แบบนี้ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับทุกคน ตัวใหญ่นะครับทุกคนครับ นักนะครับ ทุกคนดูห้อยนะครับ ห้อยตาชัยนะครับทุกคนนั่นนะตัวใหญ่นะครับ ล่ะทุกคนสังเกตฟันมานะครับนั่นนะหรอ ใหญ่เกินนะครับ นั่นนะอัลลอฮ์ น่าเกินไปเนาะใหญ่เกินนะครับทุกคน ติดอ้วนปูมาพื้นนะครับล่อหายนะครับ อันนั้นทุกคนนั่นนะปล่อยลงไปเลย อ๋อนู่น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  แล้วว่ายน้ำไปนะครับนู่นเลยนู่นเร่ขึ้นนะครับทุกคน